สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด วิโรจน์ ย้อนอนุทิน ก็จีนรับเองวัคซีนเขาคุณภาพต่ำ แทนที่จะตระหนักดันแก้ตัวให้คนขาย ล่าสุดวิโรจน์ก้าวไกล ซัดเดือดอนุทินต้องยกข่าวเพราะจีนยอมรับวัคซีนคุณภาพต่ำ คนขายยอมรับก็ควรจะต้องติดต่อ ล็อตหน้าจะเอาอย่างไร แต่นี่ดันมาแก้ตัวให้กับคนขาย กรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ยืนยันตามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านวัคซีนว่า วัคซีนแอสตราเซเนกาและวัคซีนชิโนแวค ที่รัฐบาลนำเข้ามานั้น มีประสิทธิภาพใช้ควบคุมโรค พร้อมระบุถึงนักการเมืองที่ไม่มีความรู้เรื่องของวัคซีน หยิบยกข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศ กล่าวหารัฐบาลจัดซื้อวัคซีนไม่มีประสิทธิภาพนั้น ทำคนสับสนกระทบการรับวัคซีนของประชาชน และอาจไม่เป็นไปตามแผนการควบคุมโรคนั้น ล่าสุดนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ โฆษกพรรคก้าวไกล ได้ทวีตข้อความแสดงความคิดเห็นในกรณีดังกล่าวในหลายข้อความโดยระบุว่า ผมได้ตอบคุณอนุทินด้วยความสุภาพแล้วครับ หวังว่าคุณอนุทินจะตอบคำถามผมบ้าง ถ้าคุณอนุทินยังคงจับจด กับเรื่องการกราบอกที่แต่งขึ้นมาเอง ผมแนะนำว่าณเวลานี้คนที่คุณอนุทินควรไปกราบอก ขอโทษมากที่สุดคือประชาชนที่กำลังแบก 2.5 แสนล้านบาทต่อเดือนนะครับ ทั้งที่ ประเทศจีนเขาออกมายอมรับว่าวัคซีนที่เขาผลิตมีประสิทธิภาพต่ำกว่าที่ควรจะเป็น เราในฐานะผู้ซื้อก็ควรจะตระหนักเข้าใจว่าฉีดก็คงดีกว่าไม่ฉีด แต่นับจากนี้จะเอาไง ก็ต้องคิดต่อแล้วครับ อย่าให้ต้องซ้ำรอยหรือไปคล้ายๆกับกรณีการจัดซื้อ GT 200 เลย คนขายเขาออกมายอมรับเองว่าของที่เขาขายมีประสิทธิภาพต่ำ แทนที่คนซื้อจะออกมาเรียกร้องขอต่อรองกับคนขาย ว่าจะแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างไร ดันออกมาแก้ตัวให้กับคนขายพลวัน คุณอนุทินน่าจะเข้าใจผิดครับ เพราะตอนนี้ชิโนแวคยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน EUL ของ WHO ครับ เดิมมีข่าวว่าจะขึ้นในเดือนมีนาคม ตอนนี้ระบุว่าเป็นเดือนเมษาครับ ถ้าชิโนแวคอยู่ในทะเบียน EUL หรือ Emergency Use List แล้วก็แสดงว่าเพิ่งได้รับการขึ้นทะเบียนในเดือนเมษายนนี้เอง แต่จาก status ล่าสุดยังไม่ได้รับการอนุมัติจาก WHO ให้ขึ้นนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เต้มงคลกิจ โดดป้องชูวิทย์ นายกสั่งเอาผิดแฉไทยคู่ฟ้าครับ ย้อนถามตัวเองคุมตำรวจไม่รับผิดชอบหรือ มงคลกิจออกโรงปกป้องชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หลังนายกสั่งเอาผิดแฉไทยคู่ฟ้าครับ พร้อมประกันตัวช่วย กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สั่งฝ่ายกฎหมายเอาผิดนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยได้โพสต์เปรียบเทียบคลัสเตอร์สถานบันเทิง คริสตัลคลับย่านทองหล่อเป็นไทยคู่ฟ้าคลับโดยระบุว่ามีนักการเมืองนักธุรกิจเป็นขาประจำร่วมใช้บริการล่าสุด 13 เมษายน นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลย์ได้โพสต์แสดงความเห็นถึงกรณีดังกล่าวผ่านทาง Facebook ส่วนตัวหลาย status ใจความดังต่อไปนี้ เมื่อผู้จัดการร้านคริสตัลคลับ เอเมอรัลด์คลับ ศาลตัดสินติดคุก2 เดือนแล้ว เจ้าของตัวจริงหุ้นส่วนผู้อยู่เบื้องหลังไม่จัดการหรือ แล้วเจ้าหน้าที่รัฐที่ปล่อยปละละเลยอาทิเช่น รมว.มท.ผบ.ตร.นายกฐานะคุมตำรวจจะไม่รับผิดชอบเลยหรือเดือดร้อนทั้งประเทศถ้าท่านนายกจะดำเนินคดีปิดปากเสี่ยชูวิทย์เพราะออกมาพูดความจริงเรื่องคริสตัลคลับทองหล่อผมจะใช้ตำแหน่งสสประกันตัวพร้อมช่วยสู้คดีให้ครับผมเป็นสมาชิกพรรคการเมืองแรกในชีวิตคือพรรคต้นตระกูลไทยเมื่อปี 2544 ตอนนั้นผมอายุ 19 ปีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับคุณชูวิทย์นั้นได้ออกมาแฉรัวๆนะครับเกี่ยวกับคริสตัลคลับซึ่งมีข้อความดังนี้ครับชูวิทย์จี้ภาครัฐสืบหุ้นส่วนคลับทองหล่อไม่ถือสาลิ้วล้อนายกนำเปรียบสุนัข นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองและนักธุรกิจกลางคืนชื่อดังโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวระบุว่า หุ้นส่วน นอมินีอิทธิพลและลิ่วล้อคริสตัลคลับและเอเมอรัลด์คลับ ลงทุนไปหลายร้อยล้านบาทสถานที่หรูหราโอโถง ตั้งอยู่ในทำเลที่ดินแพงดั่งทองคำอย่างถนนทองหล่อ แหล่งรวมคอนโดหรูหรา ร้านอาหารแพงระยับ มีใครเคยสงสัยไหมว่าเงินทุนมากมายขนาดนี้เจ้าของสถานที่คริสตัลคลับคือใคร มีตัวตนมาจากไหนทำอาชีพอะไรมาก่อนรายได้ขนาดไหนเสียภาษีเท่าไหร่ ข่าวว่าเจ้าของชื่อออสยังเป็นคนหนุ่มๆ30 กว่าๆ แต่ขยายสาขาเป็นว่าเล่นแต่ละสาขาไหนจะค่าที่ค่าก่อสร้างค่าตกแต่งและที่สำคัญคนไม่มีตัวตนไม่มีที่มาที่ไปไฉนจู่ๆมาเปิดได้ยิ่งใหญ่แบบนี้ connection จากไหนใบอนุญาตสถานบริการมีหรือเปล่าหรือว่าเป็นนอมินีใคร ให้ออกหน้ารับแทน เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐจะหลับหูหลับตาเพราะ เงินหรือเส้นสายใหญ่โต แท้จริงใครคือหุ้นส่วนที่อยู่เบื้องหลังคลับดังแห่งนี้ ที่เป็นแหล่งรวมเหล่าลูกคนดังไฮโซนักการเมืองเศรษฐีกระเป๋าหนักมาเที่ยวคนธรรมดาเดินดิน กินเงินเดือน หาเช้ากินค่ำไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเหยียบเข้าไป เรื่องอย่างนี้สิที่ผมว่าหน่วยงานสารพันของรัฐน่าจะสนใจมากกว่า ไม่ใช่ทำแบบขอไปทีเรื่องพ้นไปวันๆ แล้วแซงว่าเป็นคนดีไม่กินไม่เที่ยวไม่ยุ่งเกี่ยวกับสถานที่อโคจร แถม มาเอาเรื่องขู่เข็นผม คนที่เอาเรื่องนี้มาพูดให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนสังคมไทยความคืบหน้าล่าสุดศักดิ์สยามคาดได้ออกจากโรงพยาบาล 21 เมษายนนี้ยืนยันไทม์ไลน์เป็นเรื่องจริงทั้งหมด 13 เมษายน นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเปิดเผยถึงความคืบหน้าอาการป่วยภายหลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์เนื่องจากติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่เมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาขณะนี้อาการโดยรวมปกติทั้งการหายใจความดันและไม่มีไข้คาดว่า แพทย์จะอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้ในวันที่ 21 เมษายน ส่วนที่ตอนนี้โซเชียลมีเดียมีการวิพากษ์วิจารณ์โจมตีหนักถึงไทม์ไลน์นายศักดิ์สยามกล่าวว่าความคิดคนห้ามกันไม่ได้ทุกอย่างอยู่ที่ความจริงที่ผ่านมามี fake news หรือข่าวปลอมเยอะมาก มีการใส่รูปใส่ข้อความพยายามสื่อสารว่าคนในภาพเหมือนหรือคล้ายกับตนซึ่งก็ได้มอบหมายให้ทนายความแจ้งความดำเนินคดีไปแล้ว2เคส และตนเองก็ไม่สบายด้วย แต่ทั้งนี้เข้าใจดีว่าความสงสัยก็เป็นสิทธิของแต่ละคน อีกทั้งตนก็เป็นบุคคลสาธารณะแต่ทุกอย่างต้องดูข้อเท็จจริง ตนก็ถือเป็นผู้ติดเชื้อคนหนึ่งไม่ได้เป็นผู้แพร่เชื้อ และที่ผ่านมาก็มีคนติดเชื้อมากมายไม่ใช่ตนเพียงคนเดียว ทั้งนี้เราต้องช่วยกันลดการแพร่ระบาดให้ลดลง เพื่อประโยชน์ของทุกคนสิ่งที่น่าห่วงคือเราต้อง ไม่กาดตกนายศักดิ์สยามยังกล่าวถึงกรณีที่นายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรเตรียมเชิญเข้าให้ข้อมูลและชี้แจงไทม์ไลน์ว่า ขอให้ตนหายดีก่อนเพราะตอนนี้ยังไม่หายดีเนื่องจากต้องพักรักษาตัวเพื่อรอดูอาการและกักตัวเพื่อควบคุมโรครวมถึงยังไม่เห็นเอกสารที่นายศิระทำเรื่องเชิญมาขอให้เห็นเอกสารก่อน ส่วนกรณีที่นายศิระระบุว่า หากนักการเมืองหรือรัฐมนตรีคนใดปกปิดไทม์ไลน์ถือว่าขัดจริยธรรม ต้องแสดงสปิริตออกมา มองว่าประเด็นนี้จะทำให้เกิดความสั่นคลอน ความเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่นายศักดิ์สยามกล่าวว่าอย่าไปคิดไกลขนาดนั้นขอให้ตนรักษาตัวให้หายดีก่อนอย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนยกการ์ดระวังตนเองเพราะเชื้อโควิด -19 ไม่เลือกเพศอายุและการศึกษาดังนั้นต้องระมัดระวังคนที่สัมผัสผู้ติดเชื้อมีโอกาสติดเชื้อต่อได้เสมอ แต่เมื่อเป็นแล้วก็พบแพทย์ต้องเข้าใจโรคนี้และปฏิบัติตามที่แพทย์สั่ง